เอ๊ยยังไงคิวเทโทรหาเบสคำสิงห์ดูซีรีส์อยู่กับทีวีที่อีกฝ่ายซื้อให้ทั้งวันภาพคมชัดมากจะขอบคุณตลอดไป
มีโซไม่เห็นกัดเลย
เดี๋ยวจะมีถ่ายงานกับพี่ซิมแต่ขอพูดถึงมีโซหน่อยนะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่กัดเบสอะแต่ถ้าแมวตัวไหนกัดมันก็ไม่เล่นหรอกแต่ว่ามีโซมันไม่กัดไงมันก็เล่นก็เลยเล่นได้ แต่ว่ามันจะเอาเอาเอาขาถีบนิดนึงเวลาอุ้มมันมันเหมือนมันไม่อยากให้อุ้มอ่ะคืออุ้มไม่ได้เลยอ่ะมีโซอ่ะ
ถูกชมสวยเหมือนใหม่ดาวิกาโบ๊ทถึงขับเบรกดังเอียด
เวอร์ไหมพี่นุกเหมือนพี่ใหม่ดาวิกาเลยเหรอ เวอร์แล้ว
เอากระจกบานไหนดูว่าเหมือนพี่ใหม่อะครับ เขาเทียบกันไม่ติดเลย
พี่นุกดูโบทดิ
ถึงกับงงทำบุญอะไรตั้งแต่เช้ายันบ่าย ฟรีไปอีกโบ๊ทหยอกหยอกแป้งพี่วงเล็บเขย
ลองบอลชอนครับพี่ ลอง บอลบอลพี่ซิมครับพี่ขอกินฟรีหน่อยครับพี่สเปซซูพี่
น่ารักแต่ยังไงก็มีโปรโมทให้นะ
ไก่ที่เขาบอกอร่อยมากๆเลยครับ ลองบอลชอนครับพี่โคตรอร่อย
ปิดท้ายคลิปเอาความตะมุตะมิอ้อนๆของเจ้ามีโซมาฝาก